มงคลสูตร ตอนที่ 116
วันนี้จะได้พูดมงคลในข้อที่ว่า จิตไม่มีกิเลสเพียงดังธุลีเป็นมงคลอันสูงสุดต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของธุลีคือกิเลสคือ ราคะหรือโลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นมีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะหรือโทสะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นมีโทษมากแต่คลายเร็ว โมหะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นมีโทษมากด้วยแล้วก็คลายช้าด้วย อันนี้เป็นธุลีคือกิเลสเครื่องเศร้าหมองที่เกิดขึ้นแล้วทำให้จิตนั้นไม่บริสุทธิ์เป็นจิตที่เศร้าหมองเป็นจิตที่ถูกเผาด้วยไฟคือโลภะโทสะโมหะ เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยภัย ทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคตโลกหน้า และเป็นภัยในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุดอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับธุลีคือโลภะโทสะโมหะนี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับ
กิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นนั่นเป็นกิเลสแตกต่างกัน โดยโทษมีความเป็นกิเลสคลายช้าเป็นต้นก็จริง ถึงดังนั้นก็ชื่อว่าเสมอเป็นอันเดียวกันแท้ เพราะความเป็นกิเลสเป็นเหตุแห่งความมืดมน ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ความโลภยังความฉิบหายไร้ประโยชน์ให้เกิด ความโลภยังจิตให้กำเริบชนย่อมไม่หยั่งรู้ซึ่งภัยนั้นอันเกิดแล้วณภายใน คนโลภย่อมไม่รู้อัตถะ คนโลภย่อมไม่เห็นธรรมะ ความโลภย่อมครอบงำนรชนในกาลใด ความมืดมนย่อมมีในกาลนั้น โทสะยังความฉิบหายไร้ประโยชน์ให้เกิด โทสะยังจิตให้กำเริบ ชนย่อมไม่หยั่งรู้ซึ่งภัยนั้นอันเกิดแล้วณภายใน คนถูกโทสะประทุษร้ายแล้วย่อมไม่รู้อัตถะ คนถูกโทสะประทุษร้ายแล้วย่อมไม่เห็นธรรมะ โทสะย่อมครอบงำนรชนในกาลใด ความมืดมนย่อมมีในกาลนั้น โมหะยังความฉิบหายไร้ประโยชน์ให้เกิด โมหะย่อมยังจิตให้กำเริบชนย่อมไม่หยั่งรู้ซึ่งภัยนั้นอันเกิดแล้วณภายใน คนหลงย่อมไม่รู้อัตถะ คนหลงย่อมไม่รู้ธรรมะ โมหะย่อมครอบงำนรชนในกาลใด ความมืดมนย่อมมีในกาลนั้น อรรถกถามลสูตรนั้นว่า โลภะชื่อว่ายังความฉิบหายอันไร้ประโยชน์ให้เกิด เพราะยังอนัตถะให้เกิดแก่ตนและแก่ชนเหล่าอื่น โลภะยังจิตให้ฟุ้งซ่านจริงอยู่ความโลภเมื่อเกิดขึ้นในวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความโลภ ยังจิตให้ฟุ้งซ่าน คือให้แปรปรวนให้ถึงวิการเกิดขึ้น คือไม่ให้เพื่อประพฤติด้วยสามารถแห่งอาการมีความเลื่อมใสเป็นต้น ภาละมหาชนนี้ย่อมไม่หยั่งรู้ซึ่งภัย คือเหตุแห่งภัยนั้น คือที่บัณฑิตกล่าวว่าความโลภ มีอาการยังอนัตถะให้เกิด และยังจิตให้กำเริบเป็นอาทิ ซึ่งเกิดขึ้นณภายใน คือในภายใน ได้แก่ในจิตของตนนั่นแล บุคคลผู้โลภย่อมไม่รู้อัตถะ คือประโยชน์เกื้อกูล อันต่างโดยประโยชน์ มีประโยชน์ตนเป็นต้นตามความเป็นจริง
อันนี้คือความเท่ากันของโลภะโทสะโมหะ เท่ากันอย่างไรก็คือโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นนั้นไม่รู้ความเจริญ ไม่รู้ความเสื่อม ไม่รู้กุศลไม่รู้อกุศล ก็มืดมนเหมือนคนตาบอดไม่เห็นทาง ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ในสภาพที่เป็นจริง ไม่รู้ความสงบจากอกุศล ไม่รู้สิ่งที่ปรากฏนั้นตามความเป็นจริงว่า เกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าเป็นอนัตตาขณะที่อกุศลเจตสิกเกิดขึ้นนั้นโสภณเจตสิกหรือจิตที่ดีงามก็ไม่เกิดพูดง่ายๆก็คือว่าอกุศลเกิดในขณะใดขณะนั้นกุศลก็ไม่เกิด ขณะใดที่จิตเศร้าหมองจิตที่ผ่องใสก็ไม่เกิด ขณะที่กิเลสคือธุลีได้แก่โลภะโทสะโมหะนั้นครอบงำจิตจิตก็เป็นจิตที่เสียสภาพปกติไปเป็นจิตที่ไม่ดีงาม เพิ่มโทษแก่ตนเองทำลายตนเองทำร้ายตนเอง เหมือนกับห้ามไม่ให้กุศลเกิด เหมือนกับระวังดูแลอกุศลให้เป็นอย่างนั้นบ่อยๆหรือเกิดขึ้นตลอดไปเหมือนกับ รักษาอกุศลนั้นไว้ไม่ให้หมดไปแล้วก็เจริญเพิ่มขึ้นด้วยอกุศล ด้วยความเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่นำภัยมาให้แก่ตัวเองเป็นผู้ที่สร้างภัยให้แก่ตนเองเป็นผู้ที่สร้างทุคติคือที่ไปที่เป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันทั้งในโลกหน้าที่ต้องไปเกิดในอบายด้วย ผู้ที่ไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยของกิเลส คือธุลีได้แก่โลภะโทสะโมหะนี้ ตราบใดก็ตราบนั้นแหละเป็นผู้ได้ชื่อว่าเป็นการทำลายตนเอง เพราะไม่คิดเลยแม้จะละคลายหรือบรรเทากิเลสที่มีอยู่ภายในจิต ที่เกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิต และไม่รู้ว่า เกิดดับนั้นไม่ใช่เรา แต่เห็นว่าความโลภที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของเราเป็นอันเดียวกันกับเรา ความโกรธก็เป็นของของเราเป็นอันเดียวกันกับเรา ความหลงคือไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นเกิดขึ้นก็เป็นอันเดียวกับเรา แล้วก็เป็นของเราด้วย ก็เลยไม่คิดที่จะละคลายไม่คิดที่จะขจัดออกไปจากจิตเพราะมองไม่เห็น กลับเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาใครๆก็เป็นเช่นนั้น จริงๆใครๆก็เป็นเช่นนั้นแหละแล้วก็จะเป็นการเผาตัวเองเช่นนั้นแหละตลอดไปแล้วก็เป็นการทำลายเป็นการทำร้ายตัวเองเช่นนั้นแหละตลอดไปเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ย่อมไม่เป็นมงคลคือ เป็นผู้ที่นำอัปมงคลมาแก่ตนเองโดยส่วนเดียวไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
มีเรื่องบุตรช่างกัลบก ในกรุงเวสาลียังมีช่างกัลบกคนหนึ่งเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส ถึงสรณะสามสมาทานเบญจศีล เป็นผู้กระทำกิจคือการปรงพระมัสสุและแต่งพระเกศาเป็นต้นของอิสริยชนมีพระราชาและพระสนมของพระราชาเป็นอาทิ วันหนึ่งเขาเมื่อไปกระทำงานในพระราชวัง พาบุตรของตนไปด้วย ส่วนบุตรของเขาไปในพระราชวังนั้นแล้ว เห็นเจ้าหญิงลิชวีองค์หนึ่ง ประดับตกแต่งเปรียบเหมือนนางเทพอัปสร เป็นผู้มีจิตผูกพันด้วยอำนาจกิเลส ไปถึงบ้านแล้ว จัดเตียงนอนอดอาหารด้วยคิดว่า เราเมื่อได้เจ้าหญิงลิชวีนั่นจะเป็นอยู่ เมื่อเราไม่ได้จะตายในที่นี้แหละ ลำดับนั้นบิดากล่าวกับเขาว่า พ่อ เจ้าอย่าทำฉันทราคะในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เจ้ามีชาติต่ำ เป็นเพียงบุตรช่างกัลบก เจ้าหญิงลิชวีเป็นถึงพระราชธิดา ทรงสมบูรณ์ด้วยพระชาติ เจ้าหญิงนั้นไม่สมควรแก่เจ้า เราจะนำหญิงสาวอื่น ผู้สมกันด้วยชาติและตระกูลมาเพื่อเจ้า เขาไม่ถือถ้อยคำของบิดา ไม่ละราคะ ไม่ด้วยธรรมะเพียงตทังคปหาน ด้วยสู้ผอม กระทำกาละณที่นั้นนั่นเอง
จากตัวอย่างที่อาจารย์กาญจนาได้กล่าวไปแล้วนั้นก็เป็นเรื่องของธุลีคือราคะหรือโลภะเจตสิกเกิดขึ้นแล้วก็ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง หลงติดยึดในรูปอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เป็นรูปที่ปรากฏ ก็ติดข้องต้องการอยากได้ในอารมณ์นั้น ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่สมควรเพราะว่าโลภะหรือราคะที่เป็นธุลีเกิดขึ้นนั้นเพราะมีโมหะคือสภาพหลงไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นร่วมด้วย ก็กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำคืออดข้าวแล้วก็ในที่สุดก็สิ้นชีวิตไป อันนี้ผู้ที่ไม่เห็นโทษของกิเลส และเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้แก่ตนเองและเข้าใจว่าถ้าตัวเองได้ตามนั้นแล้วก็จะได้รับความสุข ก็ย่อมจะมีโทษแต่ถ้าหากว่าได้รู้โทษของโลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพียงเจตสิกเท่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ในการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนั้นไม่มีเราไม่มีใครในการเกิดดับนั่นเลยเป็นเพียงแต่เจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง เกิดขึ้นพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิต ขณะที่จิตประกอบไปด้วยเจตสิกเกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้นเกิดแล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน ถ้าไม่เข้าใจว่าโลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดกับจิต เกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิต ในการเกิดและดับนั้นก็ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในจิตและเจตสิกนั้นเลย สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วสิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้วในสังสารวัฏ แม้โลภะเจตสิกลักษณะเช่นนั้นเกิดขึ้นอีกก็ไม่ใช่โลภะเจตสิกคราวที่แล้วที่เกิดแล้วก็ดับไป ขณะใหม่เกิดขึ้นก็เป็นขณะจิตใหม่ขณะที่เป็นเจตสิกใหม่ แม้มีชื่อเหมือนกันแต่ก็สิ่งที่เกิดแล้วดับไปแล้วนั้นก็เกิดแล้วดับแล้ว ไม่มีเราเข้าสู่บุคคลในนั้นเลยแม้วันนี้จะเกิดโลภะเจตสิก จิตที่ประกอบไปด้วยโลภะทั้งวันแต่โลภะที่เกิดเมื่อเช้านี้ก็ดับไปแล้วหรือขณะเมื่อกี้นี้ก็ดับไปแล้ว ถ้ารู้เข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าไม่มีสิ่งที่เกิดดับแล้วเหลืออยู่เลยนั้น เป็นเพียงจิตและเจตสิกเกิดขึ้นเท่านั้นอันนี้ก็ได้ชื่อว่ารู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ก็พอที่จะบรรเทาทุลี คือความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นจากโลภะนั้นได้ด้วยความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่ถูกต้อง ไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาจะมีตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับ
เพราะเหตุนั้นกุลบุตรพึงปฏิบัติละโลภะเป็นต้นเสียเพราะว่าเมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้ ย่อมอาจเพื่อบรรลุจิตปราศจากกิเลสเพียงดังธุลีได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ในมารสูตรว่า ก็ผู้ใดกำจัดโลภะได้แล้วไม่โลภในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโลภะ ความโลภย่อมเสื่อมสิ้นไปจากผู้นั้น เหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบบัวฉะนั้นอันหนึ่ง ผู้ใดกำจัดโทสะได้แล้วไม่ประทุษร้ายในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความประทุษร้าย โทสะย่อมเสื่อมสิ้นไปจากผู้นั้น เหมือนผลตาลสุกหลุดไปจากขั้วฉะนั้น อันหนึ่งผู้ใดกำจัดโมหะได้แล้วไม่หลงในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความหลง ผู้นั้นย่อมขจัดโมหะได้ทั้งหมดเหมือนพระอาทิตย์อุทัยขจัดมืดให้หมดไปฉะนั้น
ผู้ที่ไม่เห็นโทษของกิเลสก็ย่อมเห็นกิเลสคือโลภะโทสะโมหะนั้นเป็นเราเป็นของเรา ย่อมมีความติดข้องในกิเลสเหล่านั้นเป็นอันเดียวกันกับเรา แต่ผู้ที่เห็นโทษของกิเลสว่าเป็นสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองและก็ทำให้นำทุกข์โทษภัยมาให้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตโลกหน้านั้นก็บรรเทากิเลสคือ ละคลายขัดเกลาโลภะโทสะโมหะลงได้ตามลำดับ แต่ไงก็ตามในการพูดถึงว่าควรที่จะต้องเห็นโทษ แล้วก็ละคลายโลภะโทสะโมหะลงหรือขจัดโลภะโทสะโมหะให้หมดไป เป็นการชำระธุลีที่เกิดขึ้นกับจิตให้หมดไป ก็เป็นการพูดที่ง่าย ถ้าหากว่าเรายังยึดติดในความอยากที่จะละโลภะโทสะโมหะอยู่ความอยากนั่นแหละก็คือโลภะหรือราคะที่เกิดขึ้นด้วยความเป็นเรา เราอยาก ให้เป็นอย่างนั้นอยากจะละโลภะละโทสะละโมหะ ก็กลับเข้าไปสู่อำนาจของความไม่รู้อยู่นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่เป็นการบรรเทาแต่กลับกลายเป็นการเพิ่มเช่นแสวงหาแนวทางต่างๆเพื่อที่จะลดละสิ่งเหล่านั้นแต่ที่จริงแล้ว แนวทางที่จะละคลายโลภะโทสะโมหะนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยก็อยู่ที่ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างถูกต้อง ความเข้าใจเกิดขึ้นก็ละคลายความไม่เข้าใจ คือปัญญาเกิดขึ้นก็ขจัดโมหะคืออวิชชาอันเป็นต้นเหตุของโลภะและโทสะนั้นให้หมดไปได้ตามลำดับ โลภะเจตสิกที่เกิดขึ้น โทสะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นรากเหง้าจริงๆมาจากโมหะ เพราะโลภะก็ดีโทสะก็ดีเกิดขึ้นนั้นมีโมหะเป็นมูลอยู่เสมอมีโมหะผสมอยู่ในนั้นเสมอ ไม่ปราศจากโมหะเลย โมหะหรืออวิชชานั้นก็เป็นสิ่งเดียวกันก็คือไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นด้วยความเป็นของของเราเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นเราเป็นตัวตนของเรา อันนี้ด้วยอำนาจของอวิชชาเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็เกิดความติดข้องต้องการอยากได้ เพราะมีเราเป็นเหตุมีความเกี่ยวข้องกับเราเป็นเหตุ ไม่ได้โทสะก็เกิดขึ้นเพราะผิดหวังขุ่นเคืองไม่พอใจ นี่ก็ด้วยเหตุของความติดข้องต้องการและไม่ได้สมประสงค์ อันมีอวิชชาหรือโมหะเจตสิกนั่นแหละที่เกิดขึ้นเป็นรากเหง้าของอกุศลทั้งปวงเป็นรากเหง้าของธุลีคือกิเลสทั้งปวง เมื่อเห็นโทษของโลภะโทสะนั้นจะขจัดอย่างไร จะละคลายอย่างไรก็ไม่มีวิธีการละคลายอย่างไรไม่มีวิธีการที่จะต้องทำอย่างไร เพียงแต่เข้าใจตามความเป็นจริงว่าทั้งโลภะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นแต่ละขณะนั้นนี่เกิดดับตามความเป็นจริง สิ่งใดที่เกิดแล้วดับแล้วก็ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในนั้น ไม่มีสิ่งใดที่ต้องยึดมั่นในสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วซึ่งว่างเปล่าเหมือนกับอากาศ ก่อนที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นนั้นก็ยังไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนั้นก็มีปรากฏ แล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นก็ดับไปฉะนั้นในการเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั้นเป็นธรรมดาเป็นสภาพที่เป็นจริงเช่นนั้นคือเป็นธรรมะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะของเราหรือของใครก็แล้วแต่ก็มีสภาพเป็นเช่นนั้น เกิดแล้วก็ดับไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะของคนที่เกิดในอดีตกาลหรือในปัจจุบันนี้หรือในอนาคตสภาพของธุลีคือกิเลสที่ทำให้จิตเศร้าหมองนี้ก็เป็นสภาพเหมือนกัน เข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ ท่านเรียกว่าเป็นการอบรมเจริญปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นคือรู้ว่าขณะนี้เกิดดับ ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในการเกิดดับนั้นเลย สิ่งใดที่เกิดแล้วก็ดับไปแล้ว เป็นสภาวะที่เป็นความจริงอย่างนี้ เมื่อรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ทุกขณะไม่ว่าจะเป็นโลภะเกิดหรือโทสะเกิดหรือโมหะในส่วนที่เกิดกับโลภะโทสะนั้นก็ตามว่าเป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตหรือเป็นเพียงจิตที่เป็นสภาพรู้ที่เป็นโลภะโทสะโมหะที่เกิดกับจิตในขณะนั้นก็ดี ก็เกิดและก็ดับไม่มีเราในนั้นเลย มีแต่ธรรมะมีแต่สภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้น ในส่วนที่รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า โลภะโทสะโมหะเป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตจิตเกิดขึ้นพร้อมกับเจตสิกนั้นเกิดและก็ดับไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเลยสภาพรู้อย่างนี้ก็เกิดดับเหมือนกัน ในการเกิดดับของสภาพรู้คือเข้าใจตามความเป็นจริงนี้โดยไม่มีเรา โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรารู้โดยไม่ได้เข้าใจว่าเป็นเราเป็นผู้ที่รู้ สภาพที่รู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้นั้นท่านเรียกว่าเป็นปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิคือสภาวะที่มีความเห็นที่ถูกต้องไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลในนั้นเลย แต่ถ้ายังเข้าใจผิดยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราได้ฟังมามากเป็นเราได้รู้ธรรมะเป็นเราเกิดปัญญาอันนั้นไม่ใช่ปัญญาแล้วแต่เป็นอวิชชา ถ้าเป็นเราอยู่ตราบใดก็ตามตราบนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ตกไปสู่ทางของธุลี คือกิเลสด้วยการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราตัวตนของเราอยู่ดี ฉะนั้นในทางที่จะอบรมเจริญปัญญานั้นเพื่อความดับสิ้นของธุลีคือกิเลส ตามที่กล่าวมาแล้วนั้นก็คือมีทางเดียวคือทางของปัญญา ทางของปัญญาก็คือรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะเกิดดับ เป็นเช่นนี้กับทุกๆคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ คือมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจ แล้วก็มีสภาพรู้ ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นจิตหรือเป็นวิญญาณทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ แล้วก็มีสิ่งที่ปรากฏคืออารมณ์ที่ปรากฏทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แล้วก็มีเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตรู้จากเช่นเห็นทางตา จิตเห็นเกิดขึ้นท่านเรียกว่าจักขุวิญญาณ ในขณะที่เห็นเกิดขึ้นนั้น ก็มีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยอีก7ประเภทด้วยกันท่านเรียกว่าสัพพสาธารณเจตสิกนี้เกิดขึ้นกับจิต ทั้งที่เป็นกุศลทั้งอกุศลก็แล้วแต่คือทุกประเภทที่เกิดขึ้น แม้เห็นนั้นหรือจิตเห็นเกิดขึ้นนั้นเจตสิกที่เกิดพร้อมกับจิตเห็นนั้น รูปที่ปรากฏในขณะที่เห็นหรือสีที่ปรากฏในขณะที่เห็นนั้นทั้งรูป ทั้งจิตเจตสิกหรือพูดง่ายๆว่าทั้งรูปทั้งนามนั้นก็เกิดและก็ดับ ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลในการเกิดและก็ดับเลย แต่ถ้ายังยึดมั่นถือมั่นว่าเราเห็นได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้และเกิดความรักความพอใจโลภะเกิดติดข้องต้องการในสิ่งนั้นหรือเห็นแล้วไม่พอใจเกิดโทสะในสิ่งที่ปรากฏนั้น ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่พอใจขุ่นเคือง อันนี้ก็เป็นการยึดมั่นถือมั่นอันนี้ก็เป็นการที่ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงก็ยังเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ไม่ใช่ทางที่จะละคลาย ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดนั้นแต่ละขณะนั้นเกิดดับไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลในนั้นเลย และการที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดแต่ละขณะนั้นก็ไม่ได้เกิดพร้อมกัน สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วคือจิตเห็น หรือจิตได้ยินหรือจิตที่รู้กลิ่นเกิดขึ้นดับไปแล้วจิตอื่นหรือขณะอื่นจึงเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นในการเกิดดับนั้น จิตเห็นจิตได้ยินจะไม่ได้เกิดพร้อมกันสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นดับไปแล้วสิ่งหนึ่งจึงเกิดขึ้น ฉะนั้นตั้งแต่เช้ามาถึงตอนนี้ทั้งเห็นทั้งได้ยินทั้งได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด นับไม่ถ้วนว่าเกิดขึ้นกี่ขณะกี่ขณะ แต่เราก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าเราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดชอบไม่ชอบในสิ่งเหล่านั้นอยู่ ก็ยังเป็นสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ยังเป็นเราอยู่ยังเป็นเขาอยู่ยังเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ถ้าเป็นเช่นนี้นั้นก็ตกไปสู่ทางของอวิชชาคือสภาพธรรมที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง แต่ถ้ารู้ว่าแต่ละขณะนั้นเกิดดับไม่กลับมาอีกเลยไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในสิ่งนั้นเลย ถ้ารู้อย่างนี้ตามความเป็นจริงก็ละคลายความไม่รู้ได้ตามลำดับ รากเหง้าของธุลีคือกิเลสนั้นได้แก่อวิชชาหรือโมหะคือการไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นก็เบาบางลง หรือละคลายลงได้ตามลำดับของความเข้าใจที่เกิดขึ้น เป็นทางที่อบรมเจริญปัญญาเพื่อความสิ้นไปของธุลีคือกิเลส คือโลภะโทสะเพราะโมหะนั้นถูกขจัดไปด้วยปัญญาคือการรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ปัญญาเกิดขึ้นนั้นก็ละอวิชชาคือความไม่รู้ได้ตามลำดับ ก็เป็นการขัดเกลา ละคลายกิเลสเพียงดังธุลีคือโลภะโทสะโมหะนี้ลงได้ตามลำดับ เมื่อขุดรากของโลภะโทสะโมหะได้คือขุดรากของอวิชชาได้แล้วด้วยปัญญาคือเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้น โมหะหรืออวิชชานั้นก็ไม่มีเหลือ เหมือนกับพระอาทิตย์เกิดขึ้นแสงพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ความมืดนั้นหมดไปแต่แสงสว่างนั้นทำกิจของแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ความมืดมิดก็หมดไปตามอำนาจของแสงพระอาทิตย์ตามอำนาจของแสงสว่างที่เกิดขึ้นขจัดความมืดมนอนธการนั้นให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ ปัญญาเกิดขึ้นหรือสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นนั้นก็ทำให้ละความไม่รู้ได้ตามลำดับ ตั้งแต่ละได้ชั่วขณะ ละได้โดยทับไว้คือกุศลเกิดขึ้นอกุศลไม่เกิด หรือละได้โดยเด็ดขาดท่านเรียกว่าสมุจเฉทปหานะ ย่อมละได้ด้วยอะไรด้วยทางอันประเสริฐคือปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะนั้นไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนเลยเกิดดับอยู่ตลอดและในที่สุดแต่ละคนก็เป็นเช่นนี้แต่ถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็เพิ่มโลภะเพิ่มโทสะขึ้นเพราะมีโมหะคืออวิชชานั้นเป็นมูลเป็นเขาอยู่ฉะนั้นเมื่อรู้ตามความเป็นจริงได้ปัญญาเกิดขึ้นเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ที่ท่านเรียกว่าญาณทัศนะคือทั้งรู้ทั้งเห็นตามความเป็นจริง ว่าไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆเลยความมืดมนก็หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือจากจิตของผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าไม่มีธุลีคือกิเลสเหลืออยู่เลยย่อมเป็นผู้ที่พ้นจากทุกข์ในวัฏฏะทั้งปวง ถึงแล้วซึ่งความเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดคือพระอรหันต์ เป็นผู้ดับแล้วซึ่งธุลีคือกิเลสจึงเป็นมงคลอันสูงสุดตามที่ได้กล่าวมาแล้ว